สัญญาต้องเป็นสัญญาครับเพื่อนๆ วันนี้ผมแทนธรรมชาติกับบรรยากาศที่อาจจะไม่คุ้นเคยเอาซะเลย กับการนำโมเดลที่เป็นรถ Big Scooter ที่ได้รับความนิยมเอามากๆ และมีการอัปเกรดในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ เข้าใหม่ๆ และเป็น Edition พิเศษ เราอยู่กับ XMAX SP Edition พิเศษ ที่ผมสัญญาไว้ว่าจะนำมันมารีวิว แล้วหาคำตอบกับการเปลี่ยนแปลงในการอัปเกรดออปชันเข้าไป และติดมาจากโรงงานจะมีอะไรที่น่าสนใจ สมรรถนะจะดีขึ้นหรือไม่ตามไปชมครับ
Who is you doubting? Not me. You cannot stop me, top me. I am the best in the East and the West. Who testing the rest? My words are my flex. You get success when you do you. I'm wise like Guru, Lil Marco, who knew? Same kid, but the shoes new. Now they all wanna do you, like do you? Say they playing them games. That is a shame. Cause all the time I've been lost in my brain, oh my brain.
ก่อนที่จะมาหาคำตอบว่า XMAX ธรรมดากับ SP Edition แตกต่างกันอย่างไร เรามาดูในส่วนของสเปคเบื้องต้นกันก่อนดีกว่า ไปครับ มาเริ่มกันที่หัวใจหลักอย่างเครื่องยนต์ Blue Core 300 ซีซี เทคโนโลยีแห่งความแรงและความประหยัด ระบบหัวฉีดอัจฉริยะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมกับระบบกระบอกสูบแบบ DiASil ให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ สนุกเร้าใจในทุกความเร็ว และแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ขนาด 300 ซีซี เขาใส่ในส่วนของระบบ Traction Control เพื่อช่วยในเรื่องความปลอดภัย หายห่วงกับอาการออกตัวและล้อฟรีออกจากโค้งและล้อปัดงานนี้เอาอยู่แน่นอน ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเดี่ยวทำงานคู่กับคาลิเปอร์ลูกสูบคู่ ด้านหลังแบบเดี่ยวเช่นเดียวกันทำงานกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยว พร้อมกับระบบ ABS ที่มาช่วยให้การหยุดรถของคุณทำได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์สวยงาม โช้คหน้าแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นความลับเอาไว้ดูท้ายคลิปนะครับ วงล้อแม็กสีแดงโดนใจเอาใจวัยรุ่น มาพร้อมกับยาง Dunlop Scoot Smart ด้านหน้าขนาด 120/70 ขอบ 15 ด้านหลัง 140/70 ขอบ 14 ช่องเก็บของขนาดใหญ่ด้านหน้า 2 ช่อง พร้อมที่เสียบชาร์จไฟ 12 โวลต์สำหรับโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์นำทาง Matte Box U-Box ขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกครึ่งใบได้ถึง 2 ใบ จุกันแบบไม่อั้น ระบบ Smart Key System ที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานได้อย่างง่ายดายทั้งเปิดเบาะ สตาร์ทรถหายห่วง ชิวหน้าขนาดใหญ่ ดีไซน์สวยงาม ตอบโจทย์การเดินทาง บังลมต่อผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี สำหรับ XMAX SP Edition พิเศษคันนี้ที่โดดเด่นเตะตา นั่นก็คือในส่วนของชุดสีเทาตัดขอบสีแดง ตรงนี้เป็นอะไรที่โดดเด่นโดนใจวัยรุ่นเอามากๆ กับสีภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Power Grey โลโก้แดงขีบแดงทางด้านหน้า มีสง่าราศีมากๆ กับ Emblem สัญลักษณ์ของ XMAX SP ที่โดดเด่นอยู่ด้านหน้า เพิ่มความ Limited Edition ให้กับเวอร์ชันนี้เข้าอีกต่อกันที่ความพิเศษที่มีการนำ DNA จากรุ่นพี่อย่าง T-Max TechMax กับเรือนไมล์ Negative LCD Sport มากยิ่งขึ้น ผสมผสานระหว่างเข็มอนาล็อกกับดิจิตอลบอกข้อมูลได้อย่างครบครัน สามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัด และใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนของเบาะตัวนี้ได้รับการถ่ายทอดนะครับ เทคโนโลยีการตัดเย็บและการวาง layer นะครับจากพี่ใหญ่อย่าง T-Max TechMax เช่นกันนะครับ นุ่มสบายกระชับใช้งานได้อย่างลงตัวที่เป็นความโดดเด่นพิเศษสำหรับเบาะตัวนี้นะครับนั่นก็คือการเดินด้ายแดงนะครับทำได้อย่างประณีตบรรจงและดูดีมากๆ มีความสปอร์ตเหมือนพี่ใหญ่อย่าง T-Max TechMax อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันนะครับที่ได้มาจากโรงงานกับเวอร์ชัน XMAX SP คันนี้ในส่วนของระบบช่วงล่าง ติดตั้งให้จากโรงงาน นั่นก็คือโช้คอัพจากแบรนด์ Öhlins นั่นเองครับ ที่ถูกสร้างมาเพื่อ XMAX SP สามารถปรับระดับ Preload Compression และ Rebound ได้ติดตั้งจากโรงงานไปเลยครับ ต้องบอกว่าเขาทำงานคู่กับโช้คด้านหน้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีโช้คทางด้านหน้าเนี่ยที่เป็น telescopic ธรรมดาเนี่ยเขาก็มีการปรับเซตเข้ากับโช้คด้านหลังอยู่แล้ว จาก setting โรงงานนะครับ การขับขี่ผ่านอุปสรรคต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจนะครับสำหรับข้อมูลความพิเศษนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
Who know what's next? Gotta keep 'em guessing. Versatile, that's my secret weapon. Keep it bustin' like a Smith and Wesson. I don't wanna have to teach a lesson. Only thing I gotta teach is I'ma practice what I preach. See the stars I'm tryna reach. Rolling green on Venice Beach.
ถ้าเราเป็นสายซิ่งนะ ผมว่าผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของคาลิเปอร์เดิมมันก็ดีแหละ แต่ว่าถ้าจะให้มันหล่อกว่านี้นะเทาโลโก้แดงแบบนี้มันก็ต้องคู่กับอะไรที่มันโลโก้แดงเช่นเดียวกันนะฮะ ใส่เข้าไปเพิ่มสมรรถนะตกแต่งให้มีความสปอร์ตอีกหน่อย ก็จะกลมกล่อมพร้อมดื่มกับ XMAX SP คันนี้ และสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเจ้า XMAX SP ที่เพิ่งเปิดตัวภายในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับก็สามารถเข้าไปชมตัวจริงได้ที่ร้านผู้จัดจำหน่ายนะครับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ
Me and my tech, we ain't really tryna run up a stack. And you know that the gang on the map. We just tryna get out of this trap. If it's beefing, oh, we up in the strap. Like, brut the prat. We just tryna get out of this trap. And I carry this pain on my back.
กับราคาค่าตัวที่บอกเลยว่าสบายๆที่ 29,000 บาท คุณจะได้ทั้งหมดนี้เป็นของคุณแค่โช้คอย่างเดียว นี่ก็สุดยอดแล้วนะ นี่เขาให้แบบออปชั่นแบบ DNA รถอย่างพี่ใหญ่อย่าง T-Max TechMax กันมาเลยทีเดียว โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมขออนุญาตไปขยี้คันเร่งกับ XMAX Edition พิเศษ SP คันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับผมแทนธรรมชาติคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในป่า สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวปูเดี๋ยวไล่อัพจิตซับอัพเดี๋ยวไล่ตกพุ่ม